ไม่มีตัวละครดีๆเหรอ ต้องนี่เลย ร้านบิวปกรณ์ เว็บขายตัวละครใน map Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น Engineer Upgrade Titan Cameraman และตัวอื่นๆอีกเพียบ สามารถเลื่อนดูตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครงบน้อยต้องการวัดดวง สามารถคลิกมาตรงนี้แล้วสุ่มได้เลย แต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นคิดดีๆก่อนสุ่มนะ มีเพจคอยตอบปัญหา ใครมีปัญหาอะไรสามารถทักเพจมาได้ ราคาดี งานไว ใครที่สนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ก็มาถึงกันกับหลุดอัปเดต หกสิบเจ็ด part สี่ นะครับผม ซึ่งที่จริงมันเขาก็ปล่อยอทางทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ปล่อยมาตั้งแต่ สาม วันที่แล้วแล้วเนาะ แต่พอดีผมอ่ะเพิ่งว่างมานั่งดู <laughs> ก็เลยอาจจะทำคลิปช้าไปหน่อยนะครับผม แต่ว่าหลุดอัปเดตเนี่ย ผมจะมาสรุปบางคนแบบที่เป็นแบบฟังภาษาอังกฤษไม่ค่อยออกหรืออ่านไม่ค่อยออกเนี่ย ผมก็จะมาสรุปให้ฟังเนาะ ทั้งเรื่องตัวละครที่จะถูกนำออกตัวละครใหม่แล้วก็อีเวนต์คริสต์มาสนั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันที่อันแรกเลยดีกว่านั่นก็คือตัวละครที่ถูกนำออกนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เนาะอัปเกรดแต่ไม่ใช่อัปเกรดดิ Titan Cameraman นะครับผมนั่นคือตัวนี้จะถูกนำออกจาก Exclusive นะครับผมนี่มันก็ขึ้นเวลาบอกเลยว่า living in หนึ่งวัน สิบห้าชั่วโมง สามสิบแปด นาทีนี่ครับผมจะถูกนำออกจากการเป็น Exclusive นะครับซึ่งไม่รู้ว่าเขาจะนำออกไปเลยหรือว่าเขาจะแค่เปลี่ยนระดับของมันให้กลายเป็นระดับอื่นนะครับเพราะว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยได้ให้เหตุผลไว้ว่าตัวละครเนี่ยมันออกมาเยอะแล้วก็คือ เจ็ดแสนสามหมื่น ตัวแล้วเนี่ยมันเยอะเกินไปเกินที่จะเป็นตัวละคร Exclusive แล้วเขาก็จะถูกเขาก็เลยจะถอดออกนะครับผมแต่กับตัวอื่น ซึ่งผมคิดว่าตัวอื่นๆน่ะก็คงจะตามตามไปทีหลังแน่นอน แบบถูกถอดออกอย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คืออีเวนต์คริสต์มาสนะครับผมซึ่งอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยจะมาในช่วงระหว่างวันที่สิบธันวาคมเป็นต้นไปนะอาจอาจจะไม่เป๊ะๆนะครับผมเพราะว่าเขาพูดว่าวันที่สิบหรือว่าราวๆวันหยุดของเดือนธันวาคมเพราะว่าเป็นอีเวนต์คริสต์มาสเนาะซึ่งจะมาแทนด่านของ Turkey Cow เนาะเอ้ย Turkey Town นะครับผมจะเอามาแทนตรงนี้เลยเป็นอีเวนต์คริสต์มาสซึ่งในอีเวนต์คริสต์มาสเนี่ยจะมีตัวละครใหม่ อาจจะเป็น หนึ่งถึงสอง mythic แล้วก็ตัว Godly ตัวใหม่นะครับผมอันนี้เท่าที่ผมฟังแล้วก็ดูจากที่เขาพูดนะเออเขาบอกว่าอาจจะมีตัว mythic มาใหม่ หนึ่งถึงสอง ตัวแล้วก็ตัว Godly ใหม่หนึ่งตัวนะครับผมซึ่งเขากำลังดีไซน์อยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ในอัปเดต หกสิบเจ็ดไอ หกสิบเจ็ด part สี่ที่ที่เราจะถึงเนี่ยก็จะมีตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวเช่นกันแล้วก็จะมี unit ที่เป็น unit เขาเรียกว่าอะไร unit Toilet เนาะมาใหม่อีกประมาณสี่ตัวจะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูเลยครับผมโอเคเราตัดมากันที่ตัวที่จะเพิ่มมาใหม่นะครับนั่นก็คือตัวแรก Small Scientist Toilet นะครับผมก็อารมณ์เหมือน Boss Toilet นั่นแหละแต่ว่าเขาบอกว่ามันจะวิ่งไวกว่าแล้วก็เลือดน้อยกว่าประมาณนี้ครับผมเออนี่ง่ายๆฟังสั้นๆที่สองเป็น Flying Quad Buzzard Toilet Buzzsaw ดิ Buzzsaw Toilet ก็คือคล้ายๆไอตัวจานบินที่มันมีอันเดียวอะอย่างที่มันเป็นจานบินขี่อย่างเงี้ยที่เขาบอกว่ามันจะเก่งกว่านั่นก็คือตัวเนี้ยมันไอตัวจานบินอะมันสตาร์ทเริ่มต้นที่เลือด หนึ่งหมื่น ใช่ไหมไอตัวเนี้ยเขาบอกว่าจะจะสตาร์ทเลือดเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่น ซึ่งเยอะโคตร <laughs> แล้วก็เขาบอกว่ามันจะ spawn แค่ในโหมด Nightmare เท่านั้น เอ้ยประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ตัวนี้ผมไม่ได้ฟังดีๆนะผมก็เป็นตัว Ultra Rocket Launcher ก็คงจะเหมือนกับตัว Rocket Launcher นั่นแหละ แต่แต่แต่เขาจะบอกว่ามันจะโจมตีทุกๆสิบวินาที ซึ่งจะโจมตีวงกว้างขนาดไหนอันนี้เราก็ต้องรอดูนะครับผม แล้วก็ตัวต่อไป Ultra Laser Toilet ก็อันนี้ไม่แน่ใจแล้วผมว่ามันเป็นยังไงเนาะอาจจะเป็นยิงสลบยิง stun นานๆอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่แน่นะครับผม เออ ก็มีประมาณนี้เป็น สี่ ตัวใหม่ที่จะมาในอัปเดตนี้นะครับ สิ่งที่ว้าวที่สุดก็คงจะเป็นอัปเดตของคริสต์มาสนั่นแหละเขาบอกว่ามันจะเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่มากๆ แล้วก็จะเป็นอีเวนท์ที่แบบ เอ่อ เหมือนกับตัว Turkey Town อ่ะ นั่นก็คือแบบเป็นอีเวนท์ที่ใหญ่ แล้วก็มีตัวละครมากมาย เขาบอกว่าไอฮาโลวีนเนี่ยเขาทำมันเล็กไปหน่อยอย่างเงี้ยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ไม่ใช่ดิ ถ้าผมฟังไม่ผิดหรือว่าแปล แปล แปลผิดยังไงก็ขออภัยนะครับ เพราะว่ามันจะแบบยิ่งใหญ่กว่าฮาโลวีน แล้วก็จะดูดีคล้ายๆกับ Turkey Town ก็คือจะมีตัวละครใหม่ มีกล่องมาใหม่แทนกล่อง Turkey แล้วก็ตัวละคร หนึ่งถึงสอง Mythic แล้วก็ Godly ก็ก็คงอารมณ์คล้ายๆ Godly ไอ้ Turkey อะไร Turkey ก็มีหนึ่ง Mythic ใช่ไหม แล้วก็หนึ่ง Godly คริสต์มาสก็คงจะเป็นหนึ่ง Godly แล้วก็หนึ่งถึงสอง Mythic เหมือนกัน แล้วก็มีตัวอื่นเพิ่มเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้ผมสำหรับหลุดอัปเดต หกสิบเจ็ด part สี่ นะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรมาใหม่เดี๋ยวผมก็จะรีบทำคลิปออกมาให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้เนาะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน